ก็สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนนะครับ ก็ ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวว่างๆนะครับ ขึ้นมารีวิวเล้าของน้องๆสมาชิกนะครับ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเป็นเจตนารมณ์ของเอ่อเจ้าของเล้านะครับนี่ บอกให้เอากระเบื้องก็ไม่เอานะสังกะสีไม่เอาบอกว่าชอบเอ่อหลังคามุงหญ้าหญ้าคาหรือใบจากนะครับ เดี๋ยวดูจะ อยู่ได้กี่ปีนะมาลุ้นกัน นะ ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสิบสองช่องนะ สิบสองช่องไว้เก็บไก่หนุ่มนะครับ ช่องในก็จะเป็นช่องใหญ่เลยนะครับ ก็ทำน้อยๆพอครับลงเพิ่งจะลงทุนครั้งแรกนะคือไม่อยากให้ลงทุนมากนะครับค่อยๆทำไปก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวให้ลูกไก่โตก่อนนะครับแล้วค่อยมาคัดกันอีกทีนึงนะครับ จิรยุทธเทพกุญชรครับเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับก็น่าจะเป็นกลางๆปีหรือปีหน้านะครับเดี๋ยวคงจะได้ได้ชมแล้วล่ะลูกไก่นะครับสายสายของชมรมตะวันออกนะครับ ของลุงนุเองนะครับแล้วก็มีพี่ๆน้องๆช่วยกัน พัฒนาหลายคนนะครับปีนี้เพราะว่าที่ผ่านมาไม่ได้ลูกไก่เลยนะครับ ก็หวังว่าปีนี้น่าจะมีลูกไก่แบ่งพี่น้องเยอะหน่อยนะครับ ก็ไม่ลงทุนมากนะครับพอ นิดหน่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าลงทุนมากแล้วมันครั้งแรกก็ไม่อยากให้ลงทุนเยอะนะครับเดี๋ยว ต้องเช็คลูกไก่ก่อนนะครับว่าผ่านไม่ผ่าน เบื้องต้นก็โอเคนะครับ ไปเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวผมไป ถ่ายคลิปไก่หนุ่มให้ดูนะครับเป็นไก่ชีหนุ่มนะครับของเจ้าของซุ้มเองนะครับของที่ของเรานี่เองนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู คือน่าจะเป็นอนาคตพ่อพันธุ์ตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวคงลงลงไปข้างล่างนะครับบ้านบ้านลุงนุนู่นแหละครับหน้าโรงเตี๊ยมเลยเดี๋ยวไปถ่ายคลิปไก่ไก่หนุ่มนะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะครับ เรา ก็ถ้าใครจะเป็นเอาไปเป็นแบบอย่างก็ไม่หวงนะครับ จัดทรงดีๆ
ก็เดี๋ยวลงมาข้างล่างแล้วครับก็เดี๋ยวมาดูไก่หนุ่มกันนะครับนี่ก็สอนน้องๆอยู่นะครับ
ในลักษณะของไก่ไก่ชีหนุ่ม ครับ
ไปชมกันเลยครับ
ก็สมาชิกเป็นคนเพาะนะฮะ ก็ลักษณะท่าทางเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนที่ต้องเลือกก็คงจะเป็นทรงนะครับ เพราะถ้าเล่นไก่ไก่ชีเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะครับ ว่าต้องต้องขาวนะ เพราะถ้ามันไม่ขาวนะเราจะสู้เขาไม่ได้นะจะลำบากหน่อยนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือหางนะครับ หางก็ขอให้เน้นยาวเป็นพิเศษหน่อยนะครับ ตอนนี้คือหางยังไม่สุดนะครับอายุยังน้อยอยู่ ตอนนี้ก็เป็นสายผมเองนะครับไอ้มุกบารมีนะครับ บวกกับสายเดอะไวท์นะครับ ถือว่าทรงก็สวยครับ ดูดูหน้า หน้าตาก็ต้องหล่อครับเวลาเล่นไก่ชีก็น่าจะประมาณนี้นะหน้าตา ขอให้งอนงอนกอดไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็หน้าเวลาเลือกหน้าก็ จะประมาณนี้นะครับ หน้าหน้าไก่ ซึ่งจะต่างจากหน้าไก่ตีอย่างหนึ่งก็คือว่าไก่ตีมันจะเป็นหน้ายักษ์ใช่ไหมฮะหน้ายักษ์ก็เวลา เวลากรรมการมองเนี่ย หรือเรามองเนี่ย มันก็จะดูแก่อยู่ตลอดนะครับ ถ้าเป็นไก่ประกวดก็แนะนำให้เป็นหน้าแบบนี้นะครับ คือหน้าหน้าเรียวๆอย่างเงี้ยครับเนี่ย หน้าเรียวเล็กแล้วก็ดูหนังจะชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะครับ เป็นหนุ่มนะครับ อาจจะมีขนบ้างนะครับปกติ ในธรรมชาติมันมีติ่งกันหน่อยนึง แต่ภาพรวมถือว่าโอเคครับ เรื่องรอยแล้วก็หุ่นนะครับ หางยังไม่สุดนะครับ นี่ก็น้องๆเอามาฝึกยืนครับ วันนี้ก็ได้ถือโอกาสได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เป็นเป็นไก่ชีหนุ่มนะครับ สายเดอะไวท์นะครับ บวกมุกบารมีนะครับ ไอตัวที่ผมเคยเดินสายอยู่ สายนี้จะหางยาวฮะตอนนี้ยังไม่สุด หางเครื่องเพิ่งจะออกแล้วก็หางชัยก็ ยังไม่สุดนะ ถือว่าสวยครับตัวนี้ครับ เรื่องหุ่นนี่กินขาดสายนี้นะ ลูกปั้นขาการยืนเนี่ยนะจะสง่ามาก แต่งปีกดี สองข้างกรีดกรีดขึ้นเออ เออให้มันสนิทดันขึ้นเออ สอนน้องๆฮะ ก็ว่างๆจาก เสร็จภารกิจก็เนี่ยครับมาฝึกไก่ยืนนะครับเพราะว่า ไก่ประกวดเองก็ต้องฝึกกันนะครับทุกตัว ครับไม่งั้นเขาจะไม่คุ้นนะครับ เดี๋ยวบางตัวไปเข้าสนามเดี๋ยวจิกกรรมการตีกรรมการกรรมการจับไม่ได้นะเดี๋ยวกรรมการจะรำคาญเอานะฮะ ตอนนี้ก็ดีหน่อยครับพอดีน้องๆเขาอุ้มบ่อยครับวันนี้ก็เพิ่งจะอาบน้ำแล้วก็เอาเอาลงมาให้ดูนะฮะลงมาให้คัดดู เดี๋ยวเป็นไก่ที่ทรงดีครับสวยครับแล้วก็รูปร่างดีครับแล้วก็น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับอยู่ประมาณสามโลเจ็ดนะครับ ทรงหน่วยก้าน
เดี๋ยวก็จะแนะนำเป็นที่สีไปนะครับ บางตัวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆมามากันหลายคนก็เลี้ยงกันหลายสีนะครับ ส่วนมากจะแยกกันทำหลายสีนะครับ จะเป็นพวกนกแดงเป็นประดู่เป็นเขียวอย่างเงี้ยครับเป็นชีอย่างเงี้ยนะครับเทาทองอย่างเงี้ยก็แยกกันทำนะเพราะว่าเวลาออเดอร์มาเนี่ยผมก็ต้องไปเอากับสมาชิกนะครับ คอยคัดให้แล้วก็ คอยเป็นการตลาดให้อีกอย่างหนึ่งนะส่งส่งทางชาตินะครับ ถือว่าสวยครับตัวนี้ฮะ บอกเลยว่าอนาคตไม่ธรรมดาครับตัวนี้นะฮะ เราเราเอาการ ก็ให้น้องๆไปเพาะนะครับ แล้วก็ ได้มีรายได้นะครับ ถือว่าเป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งนะครับ หลังจากที่ทำงานแล้วนะครับ ในส่วนของสมาชิกหรือน้องๆหรือว่ามือใหม่นะครับ ต้องการจะให้ลุง ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็เดี๋ยวแนะนำนะครับ แนะนำลุงมาแล้วกันนะครับ เม้นมานะครับ ก็เดี๋ยวรู้ก็เดี๋ยวช่วยช่วยตอบให้นะครับ ก็เป็นแนวทางให้หลายๆคนนะครับ ก็ไม่ได้เก่งนะครับ แต่ว่าก็ พอพอรู้อยู่บ้างนะครับ แต่งแต่งปีกจับคอดีๆ อย่าพยายามให้ตกเออ ขอให้ยืนอย่างเนี้ยเออให้รออยู่เงี้ยตลอดเลยเนี่ย ตัวนี้มีชื่อยังตัวนี้
อยากช่วย
จะตั้งตั้งตามชื่อซุ้มเลยนะครับตัวนี้เนี่ยลุงตั้งให้ตัวนี้ฮะนี่
อืมถึงตัวแรกเลยครับ
ตัวแรกเรื่องไก่ชีตัวแรกครับเมื่อก่อนก็น่าจะหลายปีแล้วเนาะ เรื่องหางขาวสมัยไอ้เทพอายุนะครับ เคยเคยจับเทพอายุอยู่คนนี้นะครับ ตั้งชื่อตามนามสกุลเขาเลยนะตัวนี้ เทพกุญชรครับตัวนี้ สมาชิกพ่อเองฮะนี่ไม่ต้องซื้อใครอีกแล้วนะ หรือว่าสวยครับทั้งหุ่นทรงลายยกนะฮะ ปีกสนิทดีทรงดีฮะจับสวยครับตัวนี้บานหัวบานท้ายนะ หน้าตาสดชื่นดีเจ้าของใส่ใจหน่อยนะครับแล้วก็ระหว่างนี้ก็กำลังทำทำเล้าใหม่อยู่นะครับ ทำเล้าใหม่เพื่อต้อนรับลูกๆอยู่นะครับ ไม่นานนะคงจะมีแบ่งสมาชิกกันนะครับแบ่งหลายๆท่านนะครับ ก็ให้ดูเป็นแนวทางและลักษณะของไก่ชีนะครับเวลาการคัดเลือกนะครับ <coughs> เวลาดูหางเปิดกอหางมาก็ขอเน้นเป็นสักสามแถวนะครับ ทั้งหางชัยหางกระลวยนะครับ <coughs> หางพัดหางเครื่องนะครับหางเครื่องก็จะเน้นว่าให้ให้เยอะหน่อยนะครับหางข้างๆหรือหางหางเครื่องนะครับ เน้นๆหน่อย จะได้มีลักษณะเด่นหน่อยนะครับแล้วก็ดูหางดกนะครับ บางตัว เปิดโคนหางมานะมีแค่สองแถวนะจะทำให้หางดูน้อยนะครับแล้วก็ เวลาไปแข่งขันจะสู้จะสู้ตัวอื่นยากเพราะลักษณะหางจะไม่สวยนะครับ นี่ก็ให้น้องๆฝึก ฝึกจับไก่ยืนนะฮะ แต่งทรงนะจับยืนนะ เทพกุญชรนั่นเอง อายุก็ใกล้จะเต็มขวบแล้วครับตอนนี้น่าจะสิบ สิบ สิบเดือนได้นะฮะสิบเดือนหน่อยๆนะตอนนี้ สวยมากครับหุ่น ก็คิดดูว่าสวยหล่อกว่าเจ้าของอีกนะไก่ ดูน้ำขน ด้านหลัง ต้องพยายามคอยจับ แต่งอยู่เสมอ หน้าก็ต้องให้ยกหน้าก็ต้องคอยยกไว้ตลอดนะครับเวลาเข้าสนามก็จะได้ จะได้เคยชินนะครับจะได้คุ้นมือนะครับต้องเล่นเล่นคอบ่อยๆนะครับจะได้คุ้น จับบ่อยๆป้อนอาหารบ่อยๆนะเดี๋ยวก็คุ้นนะครับ หันข้างเดิมมา จับวางข้างเดิมใหม่ ข้างเมื่อกี้อ่ะ อ่า จับก็ต้องจับให้เป็นนะจับไปทั่วไม่ได้นะ ไก่ตื่น แต่งปีกเขี่ยดีๆ ครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ